รีวิวกล้อง Huawei P60 Series สมาร์ทโฟนที่กล้องดีที่สุดในตอนนี้ สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ วันนี้ Dream อยู่กับ Huawei P60 Series ค่ะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นกล้องสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วค่ะ ความสามารถพิเศษของกล้องใน P60 Series นี้เขาทำอะไรได้บ้าง และจะดีสมชื่อสมศักดิ์ศรีแค่ไหน คลิปนี้จะรีวิวกล้องให้ได้ดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นในเรื่องความละเอียดของกล้องแต่ละตัวใน P60 Pro กันก่อนเลยค่ะ เลนส์หลักตัวแรกเขาความละเอียดถึง 48 ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ telephoto 48 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลเท่ากัน ทีนี้เรามาดูกล้องหน้ากันก่อนเลยค่ะ การถ่ายเซลฟี่ตัวนี้สามารถทำหน้าชัดหลังลายได้อย่างเป็นธรรมชาติดีมากๆเลย เรื่องของการตัดฉากหลังทำได้อย่างเรียบเนียน ส่วนสาวๆจะต้องชื่นชอบมากแน่ๆค่ะ กับการปรับโทน skin แล้วก็ความเรียบเนียนของผิวตัวนี้ก็สามารถทำได้อย่างดี แล้วก็ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลยด้วย ส่วนกล้องหลักใน P60 Pro ที่ล่าสุดเขาขึ้นที่ 1 แล้วว่าเป็นกล้องบนสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี XMAGE ค่ะ เทคโนโลยี XMAGE ตอนนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการกล้องบนสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงทั้งเรื่องของรายละเอียดความคมชัด เรื่องของแสงและเงาที่สามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายภาพในพื้นที่แสงน้อยหรือว่าในตอนกลางคืน สามารถถ่ายออกมาได้สวยและก็คมชัดมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรายังสามารถปรับภาพได้ตามต้องการค่ะ ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของ XMAGE เลย อยากปรับภาพให้สว่างสดใส ปรับภาพให้คมชัดนะคะ ก็จะมี AI Engine ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการเลยด้วย มาดูที่เลนส์ตัวต่อมาค่ะ คือเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล ซึ่ง Ultra Wide ใน P60 Pro ตัวนี้สามารถทำได้อย่างเป็นธรรมชาติเลย มีการขยายมุมมองภาพให้กว้าง โดยที่มุมมองขอบภาพไม่มีบิดเบี้ยวหรือว่าผิดเพี้ยนเลย รวมไปถึงเรายังสามารถถ่าย Ultra Wide ใน Night Mode ได้อีกด้วย เพื่อเก็บภาพให้ครบทุกองค์ประกอบไปเลย มาดูที่เลนส์ tele 48 ล้านพิกเซลกันบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถซูมได้ 3 ระยะค่ะ คือระยะ 1 เท่า 3.5 เท่า และก็ระยะ 10 เท่า แต่ยังสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ไกลสุดถึง 100 เท่าเลยด้วย และหลังจากที่ถ่ายมานะคะ การซูม 100 เท่าของเขาเนี่ยกล้องค่อนข้างนิ่งทีเดียว คือปกติเวลาเราถ่าย 100 เท่ากล้องจะค่อนข้างสั่นไหวและจับโฟกัสได้ยาก แต่ 100 เท่าใน P60 Pro ถือว่าทำได้ดี แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจค่ะก็คือการซูมในระยะ 3.5 เท่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นการถ่าย macro ได้ค่ะ เวลาเราถ่าย macro ค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะมีโหมด macro ให้โดยเฉพาะเลย วิธีการถ่ายของเราก็คือเราจะต้องนำเครื่องนะคะเข้าไปใกล้ๆวัตถุที่เราต้องการถ่าย ในขณะที่ P60 Pro เราสามารถใช้เลนส์ telephoto ในระยะซูม 3.5 เท่า เพื่อถ่าย macro เท่ากับเราสามารถซูมภาพเข้าไปใกล้ๆได้ค่ะ ความแตกต่างระหว่างการใช้โหมด macro กับการใช้ tele 3.5 ก็คือระยะชัดลึกกับระยะชัดตื้น ถ้าเราใช้โหมด macro ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยภาพที่ออกมาจะเป็นระยะชัดลึก ในขณะที่เราใช้ 3.5 เท่าเนี่ยระยะจะเป็นระยะชัดตื้นค่ะ เขาก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไป ดีมีถ่ายภาพเปรียบเทียบให้ได้เห็นเลยนะว่าระหว่างชัดตื้นกับชัดลึก ความสวยงามมันแตกต่างกันแบบไหน เอาเป็นว่าใครที่ชอบแบบไหนก็กดเลือกใช้ตามต้องการได้เลยค่ะ มาดูที่การถ่าย Night Mode กันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไป Huawei P60 Pro เขาขึ้นชื่อเรื่องของการถ่ายภาพในตอนกลางคืน และการถ่ายภาพในพื้นที่แสงน้อยอยู่แล้ว ซึ่งปกติเวลาเราถ่ายภาพในโหมดปกติเนี่ย เครื่องจะทำการสลับไปที่ Night Mode อัตโนมัติ นั่นเท่ากับว่าเราจะได้ภาพที่คมชัด แล้วก็เก็บ detail ได้อย่างดีเสมือนถูกถ่ายด้วย Night Mode และยังสามารถถ่ายโหมด 48 ล้านพิกเซลในตอนกลางคืน และพื้นที่แสงน้อยให้สว่าง คมชัด แล้วก็เก็บรายละเอียดเรื่องของ HDR เรื่องของแสงและเงาได้สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆ ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait หรือว่าการถ่ายภาพบุคคลค่ะ เราสามารถใช้ระยะ 2 เท่าหรือว่า 3.5 เท่า เพื่อเพิ่มมิติเพิ่มระยะของภาพให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งมิติของการถ่ายภาพนะคะที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถตัดได้อย่างแม่นยำแล้วก็เรียบเนียนด้วย ให้วงโบเก้ที่มีความเป็นธรรมชาติค่ะ และยังมีลูกเล่นให้เราสามารถเปลี่ยนวงโบเก้ได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นวงกลมหรือว่าเป็นรูปหัวใจ เลือกปรับเล่นกันได้ตามต้องการเลย แล้วมาดูอีกหนึ่งฟีเจอร์สุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ใน Huawei P60 Pro เลย นั่นคือโหมดรูรับแสงหรือว่าชื่อของเขาก็คือ Aperture XMAGE Camera ค่ะ เราสามารถเลือกปรับระยะโฟกัสได้ถึง 4 ระดับเลย ตั้งแต่ f1.4 f2 f2.8 แล้วก็ f4 ค่ะ ซึ่งในแต่ละระยะนะคะ อย่าง f1.4 เนี่ยจะให้การละลายฉากหลังที่ค่อนข้างละลายมาก แล้วค่อยๆไต่ระดับไปจนถึง f4 ค่ะในโหมดรูรับแสงเหมาะสำหรับการถ่ายอะไร คือนอกจากการถ่ายภาพบุคคลหรือการถ่ายภาพ portrait แล้วเนี่ยดีมลองเอาไปถ่ายภาพวัตถุค่ะ ถ่ายตุ๊กตาตัวเล็กๆที่เขาตั้งอยู่กับพื้นนี่แหละ ปรากฏว่าในแต่ละระยะเขาให้การเบลอฉากหลังได้อย่างเรียบเนียน และก็ทำให้ตัวของวัตถุหรือว่าตุ๊กตาที่ดีมตั้งไว้เนี่ย มันมีความโดดเด่นขึ้นมาจากฉากหลัง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนชอบถ่ายภาพรีวิวหรือว่าถ่ายสินค้าเนี่ยก็สามารถใช้โหมดนี้เพื่อถ่ายได้นะคะ มันก็จะทำให้สินค้าเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยการอัปเกรดโหมดนี้ของเขานะคะคือเขามี OIS RYYB Sensor ซึ่งช่วยให้การถ่ายภาพในโหมดนี้มันมีความนิ่งแล้วก็ถ่ายออกมาได้คมชัดมากกว่าเดิมด้วย และนี่ก็คือภาพรวมของกล้องบน Huawei P60 Series ค่ะ ซึ่งเขาคือโนหนึ่งในเรื่องของกล้องบนสมาร์ทโฟน ที่ได้รับการการันตีผ่าน DxO Mark ขึ้นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจุดเด่นเขาอย่างแรกคือเทคโนโลยี XMAGE ค่ะ ซึ่งนี่คือมาตรฐานใหม่ของวงการกล้องบนสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีการจัดการในเรื่องของความคมชัด เรื่องของ detail แสงและก็สีสันได้อย่างยอดเยี่ยมเลย สามารถถ่ายภาพในตอนกลางคืน หรือในพื้นที่แสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ และมีการอัปเกรดประสิทธิภาพในหลาย ๆ จุดที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ ถือว่าสมราคาสมศักดิ์ศรีความเป็นโนหนึ่งเรื่องกล้องบนสมาร์ทโฟนจริง ๆ ส่วนราคาและวันวางจำหน่ายเดี๋ยวดิมแปะข้อมูลไว้ให้ที่ description ด้านล่าง สามารถลงไปดูกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Dream และ Huawei P60 Series ก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องเรามีคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์น่าสนใจมากมายรอเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย